อัปเดตแล้วเหรอ สวัสดีครับ ครับ stream Free Fire EP 1ครับ โอ้ ไม่ได้เล่นนานเลยครับเนี่ย เข้ามาเล่นได้ 4-5 วัน กลับมาเล่น ไปทีมหรือไปเดี่ยวดี ครับ
Chegou a hora, solta o som.
ทีมดีกว่า ลองไปทีมดีกว่าครับ ให้เขาแบกดู เออ อากาศเย็น ฝนตก อากาศเย็น แมว โอ้ อากาศเย็นครับ หนาว จะบ่าย 3แล้วครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ๋อ เจ็บปาก ร้อนใน ชิปเวดิ มีตี้มาข้างๆเลย อ๋อ โอเค มีตี้ด้วย เนี่ยมันอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยไม่เห็นเหรอ ชีวิต
ของอยู่นี่
มันมีชุบชีวิตด้วยเหรอ แล้วเขาจะไปชุบชีวิตตรงไหน งานนางคา โอ้โห ก็คือ ไม่อยู่แล้วไปข้างบนแล้ว อยู่งี้โดนต่อยหัวนะครับ ครับไม่มีใครชุบเลยเหรอครับ โอเคไม่มีใครชุบออกนะครับออกนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นด้วยล่ะ ตั้งค่ารอดีกว่า ควบคุมเองคืออะไร
ไปที่คลังแสง ของอยู่นี่
ชุบหน่อยก็ได้นะครับ
ขอบคุณนะ
ตายเป็นแถวอะ เขาไม่ชุบหรอกมั้ง ชุบไหม เกาะสองแล้วโอเค ว้าว เออ อยู่ในนู้นเหรอ
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
แป๊บนะ
ไปตรงนั้น
อยู่ไหนแล้ว
ไปตรงนั้น
ลงมาเล่นไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลย ทำไมมองไม่เห็นอ่ะ ฮึ พกปืนพก ปืนพกอีกแล้ว น่าจะไปสู้อะไรใครได้ นะร้านค้าอยู่ไหนอ่ะ ร้านค้าอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ชุบชีวิตอ่ะ เร็วเร็วเร็ว ยาก็ไม่มีเวรกรรมแล้ว กระตุกเกินไปอ่ะ แล้วก็ชุบยังไงอ่ะ หนาว ฮึ ก็ชุบยังไงอ่ะ หมูเข้าคอกแล้ว เฮ้อ เออ นอนแล้ว แบกด้วย ให้ไป ชุบด้วยนะ
ไปตรงนั้น
วิ่งตามมาทำไมลูกพี่
ช่วยด้วย
อะไรลูกพี่ ค้างไอ้โวเร็ว มันมาแล้ว ไอ้โวหน่อย
ไปตรงนั้น
Double kill.
เพื่อนไปชุบได้แล้วเร็วๆนะเพื่อน เร็วๆ ไป ไปได้แล้วตรงนั้นน่ะ
ไปตรงนั้น
โอ้กิตตี้เนี่ย
Triple kill.
เล่นทีมไม่ถนัดจริง